สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HEMHIRAN TRADER นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับแท่งเทียนมารุโบสุนะครับหรือ Marubozu Candlestick นะครับซึ่งเป็นภาคต่อของรูปแบบแท่งเทียนนะครับในคลิปนี้นะฮะเราก็จะเริ่มกันที่ระดับที่ 2 อีกเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์ติดตามคอมเมนต์ช่อง HEMHIRAN TRADER ด้วยนะครับคำเตือนเนื้อหาในวิดีโอที่เผยแพร่จากช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการให้ข้อมูลและการศึกษาเท่านั้นไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินการลงทุนหรือการซื้อขายแต่อย่างใดนะครับการลงทุนในตลาดทุนและสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูงโปรดศึกษาข้อมูลและใช้วิจารณญาณของท่านเองในการตัดสินใจลงทุนผู้จัดทำจะไม่รับผิดชอบต่อผลกำไรหรือขาดทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับมารุโบสุนะครับเป็นคำมาจากภาษาญี่ปุ่นนะครับซึ่งแปลว่าหัวล้านนะครับซึ่งกล่าวง่ายๆก็คือแท่งเทียนมารุโบสุนะครับก็คือแท่งเทียนยาวที่ไม่มีไส้เทียนหรือมีไส้เทียนสั้นนั่นเองครับโดยเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4แบบนะครับก็คือ 1. มารุโบสุธรรมดานะครับก็คือไม่มีไส้เทียนบนและไส้เทียนล่างนะครับ 2. ก็จะเป็นมารุโบสุแบบ Big Belt นะครับก็จะมีไส้เทียนบนและไส้เทียนล่างนะครับ Big Belt ในที่นี้แปลว่าเข็มขัดนะครับต่อไปนะครับ 3. มารุโบสุแบบ Opening นะครับก็คือไม่มีไส้เทียนที่ราคาเปิดครับ และ 4. มารุโบสุแบบ closing นะครับก็คือไม่มีไส้เทียนที่ราคาปิดนั่นเองครับและนี่ก็จะเป็นหลักการเทรดของแท่งเทียนมารุโบสุนะครับ Marubozu Candlestick นะครับถ้าสมมติว่าเป็นตลาดเคลื่อนที่ออกข้างนะครับ แท่งเทียนจะเกิดการกลับตัวหรือพักตัวนะครับแต่ถ้าเป็นตลาดเคลื่อนที่ขาขึ้นหรือเป็นตลาดเคลื่อนที่ขาลงนะครับ แท่งเทียนจะเกิดการเคลื่อนที่ไปต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูตลาดจริงกันดีกว่าครับและนี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างของแท่งเทียนมารุโบสุนะครับหรือ Marubozu Candlestick นะครับในตลาดจริงนะครับเราก็จะมาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นแท่งเทียนมารุโบสุแบบ closing นะครับเหตุผลเพราะว่าไม่มีไส้เทียนที่ราคาปิดนั่นเองครับโอเคเราไปต่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแท่งเทียนมารุโบสุแบบ opening นะครับก็คือจะไม่มีไส้เทียนที่ราคาเปิดนะครับ ส่วนราคาปิดมีไส้เทียนนะครับ โอเคต่อมานะครับ ก็จะให้เห็น หลากหลายรูปแบบของมารุโบสุนะครับและนี่ก็จะเป็นแบบ Big Belt นะครับก็คือมีไส้เทียนบนและไส้เทียนล่างนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบของ Opening นะครับ Marubozu Opening นะครับ โอเคนะครับ อีก 2 ตัวอย่างนะครับ อันนี้คือ time frame 1 นาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของมารุโบสุแบบธรรมดาเลยนะครับ ก็จะไม่มีไส้เทียนบนและไส้เทียนล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ closing นะครับ ต่อมานะฮะเรามาดู time frame 5 นาทีบ้างดีกว่าครับ โอเค ก็จะเห็นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Big Bell นะครับ มารุโบสุแบบ Big Bell นะฮะ มีอีกไหมครับ เดี๋ยวผมซูมดูตัวอย่าง มีตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นรูปแบบของ Opening นะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะ โอ้ผมเห็นแวบๆตรงนี้ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปแบบของ closing นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ใครมีความคิดเห็นว่ายังไง หรืออยากแชร์ประสบการณ์อะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะพยายามอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และกด subscribe ติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับอ้ออย่าลืมนะครับ ตอนนี้ทุกคนสามารถดาวน์โหลด e-book Price Action นะครับ ระดับเริ่มต้นหรือระดับที่ 1 ได้แล้วนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์นะครับไว้ที่คำอธิบายช่องด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ